แต่ว่าวันนี้นอกจากค่า Apple แล้วผมก็มีเคล็ดลับดีๆสำหรับนักเรียนนักศึกษาไม่
ค่ะ ดิฉันไงคะนักเรียนนักศึกษา
ใช่ปะเนี่ย
<laughs> อดีตนักเรียนนักศึกษา
แต่ว่า แต่ว่างานนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษาหรือว่าเป็นผู้ใหญ่คนทำงานก็สามารถใช้งานได้ก็คือเบราว์เซอร์ของ
ค่ะ อืม
Google Chrome มีเคล็ดลับดีมาฝาก
อืม
สิบ เคล็ดลับด้วยกัน จะเป็นอย่างไรแล้วก็มีเคล็ดลับอะไรน่าสนใจเตรียมจดไว้เลยนะครับ อย่ากระพริบตาและไปชมพร้อมกันเลยครับ
วันนี้ต๊อบอยู่ในงาน Google Cafe นะครับ เป็น Google Cafe Google Cafe คืออะไร ก็คืองานแถลงข่าวที่เขาจัดมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้มีฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งที่มากด้วยความสามารถ หลายคนอาจจะใช้ Google เวลา search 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 ไป search มาเนี่ยหาข้อมูลไม่เจอ แต่วันนี้มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ แล้วก็เป็นอีกหลายฟีเจอร์เลยที่เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาในการเพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิจัย เป็นการแปลภาษา หรือว่าการหาพจนานุกรม ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า Google เขาได้เผยข้อมูลมาว่า เมื่อช่วงที่ผ่านมานี่เอง นักเรียนนักศึกษานั้นใช้ Google Search ในการค้นหาข้อมูล ประเภทงานวิจัยและแนวข้อสอบมากเป็นอันดับ หนึ่ง
น่ายินดีเหลือเกินครับว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาใช้เว็บ Search Engine ของ Google เป็นเครื่องมือไว้หาข้อมูลเพื่ออ้างอิงเมื่อเวลาทำการบ้านส่งคุณครู หรือหาข้อมูลทำรายงานส่งอาจารย์
แต่จะให้ผมพูดถึงประสิทธิภาพของ Google นั้นคงห่างไกลกับอายุผมเหลือเกินครับ ผมต้องพาคุณผู้ชมไปคุยกับนักเรียนนักศึกษานี่เลยดีกว่าครับ เขาชื่อว่านิกกี้ นิกกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว นิกกี้เสียงเปลี่ยนไป
พอดีเป็นหวัดนิดนึงอะค่ะ
อืมอ่ะอ้าวเป็นหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ตกใจหมดเลย นิกกี้ครับ Google Search เนี่ย นิกกี้ใช้เป็นประจำใช่ไหม เห็นกำลังค้นหาณเดชน์อยู่ เอ้ย ไม่ใช่ ค้นหาอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
รายงานใช่ไหม
ใช่ค่ะสำหรับอ่าเอาไปทำวิจัยอะค่ะเอาไปทำรายงานให้อาจารย์เพราะว่าเป็นการบ้านที่อาจารย์สั่งมาค่ะ
อืม อ๋อนี่
ตอนนี้เปิดเทอมแล้วน้องๆก็อยากให้ช่วยหาข้อมูลไปทำรายงานนะคะ ก็เลย ใช้ Google Search ค่ะในการหาข้อมูลตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้เว็บไซต์ Google สามารถค้นหาข้อมูลวิจัยเก่าๆ ไปจนถึงเป็นเครื่องมือด้านการคิดคำนวณสำหรับการบ้านคณิตศาสตร์ได้อีกด้วยแหละ เนี่ยเป็นเพียงแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพียง สองสาม อย่างของการใช้ Chrome เท่านั้นนะ
แต่ Search แค่นี้มันดูธรรมดาธรรมดาเหลือเกินเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าอ่ะนิกกี้
จริงๆมีเยอะเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้มีอาจจะไม่เคยมีใครเคยกดมาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าลองกดเข้าไปดูนะคะ
เพิ่มเติมเหรอ
ก็จะเห็นว่าจะมีข่าวสาร หนังสือบล็อกการสนทนามีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หนังสือดูไหมคะ
โอ้โห อ่ะหนังสือจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย
ค่ะก็
และต่อไปเนี้ยคือเคล็ดลับที่จะช่วยให้เราใช้งานบราวเซอร์ Google Chrome เพื่อการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บางคนถึงขั้นดาวน์โหลดบราวเซอร์ Google Chrome มาเป็นช่องทางลัดในการเข้าถึงข้อมูล และที่มากกว่านั้นคือ Google Search เป็นแหล่งรวบรวมทุกคำถามคำตอบ Google อัจฉริยะมาก สามารถแปลงหน่วยวัดต่างๆ ได้ถูกเผงเลย แค่คุณป้อนคำถาม เราสามารถค้นหาหนังสือที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว จากรายการหนังสือที่มีอยู่กว่า สิบ ล้านเล่มผ่าน Google Books เพียงป้อนคำค้นหาจากหนังสือที่ไม่มีลิขสิทธิ์ ก็สามารถเข้าถึงข้อความทั้งหมดได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถเลือกซื้อหนังสือหรือ Copy ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือ เพื่อค้นหาเอกสาร Hard Copy ในห้องสมุดโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยได้ หากค้นไปค้นมาไปเจอประโยคภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่น งงแป๊กแปลไม่ออกซะด้วย แนะนำให้ใช้เครื่องมือแปลภาษาเลย ซึ่งมีมากถึง หกสิบสี่ ภาษาทั่วโลก เดี๋ยวนี้เนี่ย Google Translate เขาสามารถแปลเป็นคำ เป็นประโยค หรือแปลลิงก์จากหน้าเว็บไซต์ก็ยังได้ แนะว่าอย่าไปแปลหมดล่ะ เพราะบางประโยคให้พี่ Google เขาแปลอาจจะออกมาทะแม่งทะแม่ง เพราะภาษาไทยอ่ะมันดิ้นได้ แล้วถ้าต้องการหาบทความวิจัยและวารสารวิชาการชั้นนำทั่วโลก ก็ค้นหาได้ง่ายๆด้วย Google Scholar ซึ่งส่วนนี้จะบอกถึงจำนวนครั้งที่ถูกอ้างอิง รวมทั้งบทความที่เกี่ยวข้องและบทคัดย่อ ส่วน Google Keep ก็เหมือนกับแอปพลิเคชัน Note นั่นแหละครับ พกติดต่อไว้บนระบบคลาวด์โน้ตได้ทั้งภาพและตัวหนังสือ สุดท้ายถ้าต้องการประชุมกลุ่มกับเพื่อนๆในทีม เครื่องมือนี้เลย Google Hangout เอาไว้แชท เอาไว้คุยกันแบบเห็นหน้าพร้อมกันได้ สิบ คน เนี่ยนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ยังไม่ได้พูดถึงความสามารถของ Google Earth Google Sky Google Map Maker หรือว่า Google Sites เอาเป็นว่าเจ้า Google ยุคนี้มาอำนวยความสะดวกให้เรามากๆเลยทีเดียวครับ
นี
ยอมรับยอมรับว่าสู้น้องๆนักศึกษาไม่ได้เลยกับการใช้ใช้ความสามารถของ
่
Google เพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่การเอาไว้เป็น Search Engine เท่านั้น
ใช่
คือดิฉันคนหนึ่งแหละที่มีไว้เพื่อเข้าหน้าเว็บเข้าหน้าเว็บอย่างเดียวอ่าเข้าอ่า Translate ด้วย
Translate แปลเอ่อเข้าวิกิหรือว่าข้อมูลต่างๆแผนทงแผนที่
ค่ะ
Street View ก็น่าสนใจ Street View คือโปรแกรมที่แบบค้นแผนที่
อืม อืมค่ะ
แบบว่า คือมุดเข้ามาเห็นแบบภาพจริง ๆเลย
เป็นสามมิติเลยใช่ไหม
อืมใช่พวกน้อง ๆ อย่างเนี้ยอย่างคนเมื่อกี้น้องนิกกี้เนี่ยครับเขาเป็นถือว่าเป็นทูตของ Google เลยนะ ที่เขาถูกคัดเลือกมาจากตามมหาวิทยาลัย
อืม
สิบมหาวิทยาลัย
ค่ะ
สิบเอ็ด มหาลัยไปเรียนรู้ที่สิงคโปร์แล้วก็มาเผยแพร่เกี่ยวกับการใช้งาน
อืม ค่ะ
Google ให้ได้ครบวงจรกับเหมาะกับยุคและสมัยนี้ด้วย
อืม อาใครที่สนใจนะคะแล้วก็ลองไป
อืม
search แล้วก็ไปลองใช้ดูนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีอยู่แค่เพียงอย่างสองอย่างเท่านั้นเขามีหลากหลายแล้วก็กว้างขวางมากเหมาะสำหรับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะคะ
ครับ อืม แล้วก็อย่าลืมนะ ที่สำคัญใครมีข้อมูลดีๆ
ค่ะ
ข้อมูลเด็ด ๆ นะครับเกี่ยวกับ
อืม
ไอทีแล้วก็สาระต่างๆ
แวดวงไอทีทั้งหมด
ก็ติดตามได้ที่
ค่ะ
Facebook
ทางด้านของ Nation Biz Connect ก็เข้าไปติดตามรวมถึงให้ข้อมูลได้ว่า
ถูกต้อง
เอ้ย อยากจะให้เรานำเสนออะไร สามารถติชมรายการของเราเข้ามาได้นะคะ หรือว่า Twitter ก็ได้ของคุณวุฒินันท์นะคะ รวมถึงของดิฉันเองด้วยก็ให้ข้อมูลเข้ามากันได้เยอะๆเลย แล้วก็จะนำเสนอเพื่อเผยแพร่ไปสู่ประชาชนสู่คุณผู้ชมกันต่อไปนะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง สอง ช่องทางนะคะ Facebook แล้วก็ YouTube ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect นะคะ แล้วกลับมาเปิดหน้าจอกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ